สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถตัว Everest นะครับ ตัวท็อปพร้อมกับชุดแต่งตัว Rendon One นะครับ เป็นชุดแต่งใหม่ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ ตัว Everest พร้อมชุดแต่ง Rendon One เนี่ยครับ ติดตั้งขึ้นมาแล้วสวยงามแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 นะครับ บันทึกเบอร์โทรขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ยังไงคุณลูกค้าสามารถกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมเจ้าคันนี้กันครับ ไปกันเลย ครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาชมตัวรถรุ่น Everest นะครับขับเคลื่อน4ล้อไทเทเนียมนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นกระจังหน้านะครับ ตัวนี้กระจังหน้าผมใส่เป็นตัวกระจังหน้าตัวอักษร Ford นะครับ FORD สีดำเงานะครับ พร้อมไฟ LED 3 ดวงสีส้มนะครับ และนอกเหนือจากกระจังหน้าจะเป็น สีดำแล้วเนี่ยก็ยังใส่ตัวกันชนด้านหน้านะครับ เป็นชุดแต่งของ Random ให้นะครับ เป็น Random One ชุดแต่ง Random One เนี่ยก็จะเป็นตัวชุดแต่งมาใหม่เลยนะครับ ทำสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ทำสี two-tone เส้นคาดเป็น liner สีเงินนะครับ แล้วก็ ตัดด้วยสีดำตัดกันสีตัวรถสีขาวนะครับ แล้วก็มี ยี่ห้อชัดเจน Random One เว้นตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับเผื่อใช้งานตามออปชันที่เรามีนะครับ มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อด้านข้างนะครับ ที่จะเป็นแบบเรียบนะครับ คันนี้จะทำเป็นสีดำเงา แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าดำชอบสีดำด้านก็สามารถสั่งได้นะครับ อย่าง Titanium Plus คันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ Full Option ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้อง 360 องศามีมาพร้อมนะครับ ได้แม็กขอบ 20 นะครับ ลายแม็กปัดเงา มือจับโครเมียมนะครับ พร้อมกุญแจแบบ keyless ด้วยนะครับ ด้านแก้มประตูนะครับ ก็จะมีระบุคำว่า Bi-Turbo ชัดเจนนะครับ ตัว Bi-Turbo เนี่ยก็จะเป็น 210 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง 10 สปีด สำหรับด้านหลังนะครับ ก็มาพร้อมกับชุดแต่งของRendon one เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ทรง ducktail นะครับ ทำสีดำเงาตัดสีตัวรถนะฮะสีขาว มีรีเวเตอร์สวยงามนะครับ เผื่อเราขับด้วยความเร็วก็จะทำให้การออกแบบดีไซน์ทำให้ลมกดด้านท้ายด้วยนะครับ ทำให้รถขับได้ นิ่งมากยิ่งขึ้น สำหรับด้านล่างก็ใส่ตัวชุด ครอบกันชนหลังของ Rendon One เช่นเดียวกันนะครับ สีดำเงานะครับ ตัดกับตัวสีรถ สวยงามนะครับ ตัวปลายท่อก็ออกแบบดีไซน์นะครับ เป็นทรงเหลี่ยมให้นะครับ สำหรับตัว Titanium Plus ก็ได้ไฟท้ายเป็นแบบ Signature นะครับ LED แล้วนะครับ พร้อมกับฝาท้ายอัตโนมัตินะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า และกล้องช่วยถอยจอดนะครับ มีมาพร้อมหมด สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดคันนี้ก็โทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีจัดโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งตัวนี้นะครับ หรือว่าชุดแต่งอื่นๆ ก็สามารถเพิ่มเติมได้ หรือสนใจเป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ รถมีพร้อมจำหน่ายนะครับ แล้วนะครับไม่ต้องรอนาน